สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับช่องตี๋กับช่องตี๋พากินพาเที่ยว ตำตำซั่วแบบอีสานนะครับแบบนครพนมเออตำซั่วแล้วก็เราได้มะระมาทุกคน ผมได้มะระมา ลูกนี้สิบห้าบาทแล้วก็แคบหมูแล้วก็ไข่ต้ม ที่ขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวสิบบาททุกคนดูสิบบาท
สิบบาท
วันนี้ก็มากับลูกชายท่านชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องทันนะครับ
นี่น้องทันป ห้าแล้วทุกคน มาครับผมมา เราก็มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมา
นะ
ขอคำแรกแล้วก่อนเดี๋ยวพ่อกินก่อนคำแรก
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้ตามทีหลังนะ
ขอตัวข้าวเหนียวไว้ท่า
อืมพ่อขอคำแรกก่อน
ครับแรกมันต้องใหญ่ๆเลย
ขอคำ คำแรกเด้อครับเด้อมามามา ไม่ต้องอีหยังมากมายหรอกครับผมมา ต้องอีหยังมากมายหรอกพี่จ้าบอกว่าต้องอีหยังมากมายหรอก
เอา
ใส่ไปเลย
จัดลงทองเลย
อ๋อ
จะใส่
อืม
แซ่บบ่ ลองเลย
เอา จัดเลย อืม
อืม
แซ่บอยู่เนาะ
ครับ
ครับจับจับ อืม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงหรอกเนาะ จัด
แคบหมูน้ำแคบหมูน้ำ
อยากจัด อืม
เอาแคบหมู
ใส่แค่หมูนะ
ต้องขอละ เอาข้าวปุ้นใส่
เสร็จแล้วครับคุณอ่ะอืมนั่นละ
จังซี่
อืม
แล้วก็
ครับหมู ขอโซยเลย โซยคำใหญ่ๆเลยมา ตำซั่วตำซั่ว ตำซั่วอยู่ หน้าเซเว่น เจ้านี่เจ้าเจ้าอร่อยเจ้าแซ่บ
จัด เปลี่ยน
อืม อืม เนาะ เอาเอาจ้ะ
จ้าสนะ
อืม
ผักบุ้งใส่
ขอใส่มะระหน่อยเด้อ มะระจัดไป มะระ มะระหวาน อืมเบิ่งคนเบิ่ง
มันหวานมันหวานมันขม
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ มา ใส่เข้าไป
เอาข้าวปุ้น
อืม
ใส่
เอามาละไหม
จะกินข้าวปุ้นบ่บ่มัก
ไอ้บอก
บ่บ่เคยกินยานขม
พักนะ มะละหวาน
ใส่ผักบุ้ง
<laughs> เอาหน่อย
เอา
น่ากินเลย
ผักบุ้ง
นั่นละ อืม อืม คักคัก มีประกาศดูประกาศพร้อมเลยประกาศ ประกาศเขียว โอ้ใส่เข้าไปเนี่ย อืม เออมะละมันมันบ่ขมหลายเด้ล่ะมะละนี่ แซ่บนะ
ไม่หวานบ่
หวาน
จัดตั้งที่เลย
ครับ เขาเนี่ยเขาใช่ไหม เขาฮะ อืม ลูกชายประกาศกินมะละ ขมฮะ อืมครับครับ จำเป๊ะเข้าไป ไข่ เป็นไข่ต้ม จะไข่ไข่ห่างห้าง ด้วย เนาะ เอาบ่มาละ บ่บ่ขมบ่
มาเล่นกันได้ บ่เอาเหรอ
<laughs> ใต้บอกขมมา
เอาหน่อยนึง
มันขม
หน่อยนึง
มันขม อย่าเอาแล้วมันขม
เอาเหรอ
ได้ชื่อห้องไห้นะ
ห้องไห้ยัง
ไงก็ค่อยกิน ตำ โอ้มื้อนี้เมนูตำซั่วคักขนาด
ลองกินพริกดิค่ะ
อืม ตำซั่วครับหมู ต้มไข่ เข้ากัน ครับครับ อืม เอาไข่เนี่ย ลงท้องไป อู้ ครับ ไอ้คือบุกินไข่สิ แม่ไข่ อืม
ซ้อนเหรอ
เอาไหม อืม
ครับเม็ดกระถิน
ครับ อืม เอาไข่นะ ไข่นะ อ๋อ ไข่เอา ลงท้อง อืม ไข่ก็แซ่บ อืม กินยังก็แซ่บ
ไอ้หยังฮอบบุญ นี่น้ำจำ
อืม
แล้วก็
อืม เข้าสุดปะ
ยัง
อืม
จำเอง
เข้าไปนะปลาร้าเออเรียกเข้าไปเป็นไงล่ะ
อืม อืม
อืม เอาข้าวเหนียวจ่ำไปอ่ะ
อืม
อืม
เอาปะ อืม อืมคักขนาด อีกคำหนึ่งอ่ะ
นี่ยังก็แซ่บ
อืม คำหนึ่งอ่ะ แคบหมูตำซั่วมาเนี่ย <coughs> สุดยอด
หอม
คักเนาะ ข้าว
ครับ
ผักข้างนอก เบิด
ตัดมะเขือเทศอ่ะ
อืม แซ่บแบบกินมะเขือเทศ ของโปรดเอาของใส่ปากน้ำ อืมโอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับเนาะ
ครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube แล้วก็ตี๋พากินพาเที่ยวแฟนเพจนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ตี๋พากินพาเที่ยวสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม